เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ย มาเด้อมากินข้าว มากินข้าวน้ำกันเด้อมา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 โอ้ย สดสิได้กินข้าวกินน้ำทาบักเทาก็เมิดมือ หาโมงแรงแล้วจนตะเว้นใกล้สิตกดินแล้วนะพุ่งพูลงมาแล้ว โอ้ยหิวข้าวได้บาทที่นี่ ข้าวเหนียวเขาก็ได้ไปนึ่งเองพูกะสั่นบ่ได้อยู่ได้กินดอก สิทาบักเทานี่จักไปใส่ นี่ มามามาตำแจ่วไปเก็บอยู่จากสวนมาบางหนึ่งหัน อันนี้ก็ผักขมผักขม เก็บอยู่สวนบักเขือ บักเขือเก็บอยู่สวนมาคือกันบางหนึ่งหันห้วย ชีบีบยังกระดอกกระเดียเท้ โอ้ยเนาะ เงืดไหลเนาะรถอีหยัง บีบได้บีบดี มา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 กินข้าวคนยังหิวข้าวอยู่แห่งศูนย์อยู่ว่าน้ำหาบักเฒ่าบ่เห็นจ้าไปอยู่แก่ใดมั้ง มือใดก็ได้ มือใดก็นำหาโตบ่พอจักไปตายมันอยู่แจใดจักไปอยู่ต้นไม้ต้นใดหรือไปอยู่หม่องใดก็บ่จักมามามา มากินข้าวอืมบ่ได้ศูนย์นี่ อืม แห่งศูนย์ยังกินแซ่บ เสียงอีหยังอ่ะมันคงแกงเผื่อโทรมาอีก กำลังกินข้าวอยู่ บ่ว่างรับ โทรมาบ่แม่นยามบ่รับเด้อ อืม เอา มากินน้ำกัน ไปมันจะเท่า จะเศร้าเท่าสวยพี่น้อง บ่เท่า บอกให้ไปเก็บบักพริก บอกให้ไปเก็บบักพริกบักเขืออยู่สวนมา เฮ็ดแนวกินนั่งหาจนมา ว่ามัน ว่ามันถืองูกัดตายอยู่สวน นั่งไปเมืองอยู่สวนแต่บ่เห็นหดไง ตอกไปซะ ออกมาละสวนอีก นับมือแห่งเป็นไห้พี่น้องเอ้ย นับมือแห่งอันเป็นไห้ครับ เฒ่า อืม ทั้งหิวอยู่ยังไม่ยังกินได้บอกแมงวัน ถ่ายกินข้าวก็แต่มื้อเช้า จนหอดหาโมงแลง ดีนะออกไปนำ อุตส่าห์เป็นห่วงเด้ย่านนั่นถือกงูถือกหยังกัด ที่ไหนได้หนีไปไสบุ คันเพิ่นได้ไปเนี่ยเขาน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็บ่ห่วงเนี่ย บ่กินข้าวก็ได้ว่าแต่ได้ขูด ยามใดเด้มันสิอั่น ถูกหวยถูกเบอร์ของเขาเนาะ จังสิได้เซาขูดนะ ศูนย์ บีบอีกแล้ว บ่ซื้อ บ่มีเงิน เงินเขาเอาไปซื้อเลขมันอะ มีแต่ผักแต่หญ้าแล้วกินมัน ยามใดสิได้กิน เค เอฟ ซี ของเขา แฮ่งเว้าแฮ่งจ่ม <laughs> แฮ่งเว้ายิ่งจ่ม ศูนย์ว่ะ ถ้ามึงเลือกว่ากลับมาสิเป็นแนวใด <coughs> ถ้ามึงว่าสิกลับมาสิเป็นแนวใด เฒ่า สิถามมึงอยู่ ขอกินข้าวให้อิ่มก่อนเด้อบาดนี้พี่น้อง ถามมึงบักเฒ่านำยามใดสิกลับมาบาดทีนี้